สถานีคิดเลขที่ 12 เส้นทางบิ๊กอ้วน ไอในจำนวน 35 รัฐมนตรีของรัฐบาล อุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตรที่ได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแล้วนั้นมีหลายตำแหน่งที่มีประเด็นพูดถึง เช่น มีรัฐมนตรีหญิงในรัฐบาลนี้ถึง 7 คนสอดรับกับรัฐบาลที่มีนายกรัฐมนตรีหญิง พอจะเอามาคุยได้ประมาณว่าเน้นความเสมอภาคสิทธิสตรีอะไรทำนองนั้น นอกจากนี้มีการพูดถึงการถอดตัวเองของนายชาดาไทยเศรษฐ์เพื่อเปิดทางให้บุตรสาวนางสาวซาบีดาไทยเศรษฐ์เข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยแทน น่าจะเป็นการตัดสินใจที่ดีช่วยให้รัฐบาลอุ๊งอิ๊งลดปมประเด็นปัญหาลงไป และมีรัฐมนตรีคนรุ่นใหม่ที่มาพร้อมวิสัยทัศน์ใหม่ๆรวมทั้งเป็นสุภาพสตรีด้วย เช่นเดียวกับการถอยตัวเองของรอ.ธรรมนัสพรหมเผ่าเปิดทางให้คนนอกเข้ามาเป็นรัฐมนตรี ไม่ว่าจะเป็นดร.นฤมลภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายอิทธิศิริลัทธยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรศาสตร์ นายอัคราพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรศาสตร์ โดยเข้ามาในฐานะคนของพรรคกล้าธรรมกับคนของเพื่อไทย ความที่พรรคพลังประชารัฐถูกตัดพ้นไปจากรัฐบาลต้องไปเป็นฝ่ายค้านแต่กลุ่มธรรมนัสพร้อมสสเกินครึ่งพรรคยังคงสนับสนุนรัฐบาลทำให้กระทรวงเกษตรศาสตร์ต้องมีคนนอกเข้ามานั่งแทน เป็นคนนอกที่รอ.ธรรมนัสระบุว่าส่งชื่อโดยมือที่มองไม่เห็น อีกตำแหน่งที่จับตามองกันเมื่อนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีต้องมาควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปลี่ยนจากที่เคยควบพาณิชย์ ต้องเรียกว่าเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงแบ่งเบาภาระของนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งในงานทหารและตำรวจ แม้ว่าจะโดนอดีตนายพลหลงยุคก่อกระแสต่อต้านอดีตทหารป่าอ้างว่ารบราฆ่าฟันกันมาไม่สมควรมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม โดยคงหลงลืมไปว่าเหตุการณ์นั้นผ่านมาเกือบ 50 ปีโดยนักศึกษาหลายพันคนต้องลี้ภัยเข้าป่าไปร่วมกับคอมมิวนิสต์เพราะโดนปราบปรามไล่ล่าจากวันโหดร้ายวันที่ 6 ตุลาคม 2519 แล้วสงครามคอมมิวนิสต์ยุติลงได้เพราะกองทัพในยุคพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีได้ยอมรับว่าคนเข้าป่าเพราะมีปัญหาถูกกดดันถูกไล่ฆ่าคนที่เป็นคอมมิวนิสต์เพราะ ถูกกดขี่จึงต้องใช้แนวทางการเมืองนำการทหารถ้าใช้การปราบปรามคอมมิวนิสต์จะยิ่งเติบโต พลเอกเปรมจึงเซ็นคำสั่งที่เศษ 66 ส่วน 2523 เปิดทางให้คนเข้าป่ากลับคืนเมืองโดยไม่มีความผิดในคดีอาญาใดๆกลับมาใช้ชีวิตปกติต่อสู้ทางความคิดอย่างสันติวิธี หลังจากนั้นนักศึกษาก็พากันคืนเมือง คอมมิวนิสต์ก็สูญสลายแล้วขบวนการคอมมิวนิสต์ก็ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลยในประเทศไทย ถือว่าเป็นการยอมรับต้นตอปัญหาและแก้ไขได้ถูกจุดโดยเปิดกว้างให้คนต่างความคิดมาอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ แล้วสงครามก็สงบได้จริงๆ ส่วนตัวนายภูมิธรรมออกจากป่าก็กลับมาใช้ชีวิตปกติ เข้าสู่การเมืองในระบอบประชาธิปไตยโดยการเลือกตั้งทำการเมืองอย่างเปิดเผย ไม่เคยก่อขบวนการรุนแรงและไม่ได้มีข้อขัดแย้งใดๆกับกองทัพ ผ่านมาเกือบ 50 ปียังจะมีคนอ้างความเป็นทหารป่าที่จบสิ้นไปแล้วมาก่อกระแสอะไรอีก ซึ่งก็คงไม่มีผลอะไรนัก ที่แน่ๆตอนนี้จากภูมิธรรมจากพี่อ้วนต้องเรียกกันใหม่ว่าบิ๊กอ้วน เพราะต้องทำงานกับบิ๊กบิ๊กในกองทัพและบิ๊กบิ๊กในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ